สวัสดีครับวันนี้เราจากที่เราไม่ได้เล่นเกมดัดผีมาเป็นปีนะครับ เราจะมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ลบไปนะครับ แตกการ์ดกันเลย ได้หนูยิ้ม อันนี้ได้อะไรนะครับได้เป็นวันที่เจ็ด มีถึงวันที่เจ็ดวันนี้เราได้อันแรกเราได้เพชร ลูกบากเพชรดูครับ โอเค เราได้อะไรเนี่ย ชุดการ์ดพรีเมียมหนึ่งอัน ไม่ซื้อนะ เฮ้ยอะไรอะ ตั๋วรูเล็ตเพชรนะ ให้เราเล่นยังไงอะ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วก็เลยลืมไปเลยนะ ห้า เลขห้าได้อะไรนะครับได้เพชรห้านะครับโอเค ได้ เนี่ยครับ เอาเพชรโอเคมีอะไรนะครับอันนี้จับรางวัลอะไรได้ยังไม่จับแล้วกันนะครับ เงาะลูกบากนี่เต็มหมดเลยนะครับลูกบาก โอ้มเลย คริสตัลร้อยอัน อันนี้เป็นลูกบากเพชร ชุดรับชุดการรับประกันการเอสโอเคดีมจะได้เอาไอ้นี่เลยไม่ได้นะครับ เอาไป เอาไปเป็นตัวอัปเกรดกับการ์ดดีๆ หมุนธรรมดาแล้วกันนะเพราะว่าผมเวทมนต์ไม่มีเลยนะครับ รับรางวัล กดเลยครับฉุก กดเลย แซลลี่ ไม่ตัวการครับวันนี้เราจะไปทำอะไรกันดี อัลบั้มจะเต็มแล้วนะครับ อีเวนต์อีเวนต์อะไรเนี่ยเออ ไอเวอร์ชันใหม่นี่นี่มันไอ้นี่นี่นะ นี่นะครับมีคริสตัลเราจะไปแลกอะไรปลดล็อกคริสตัลปลดล็อก ปลดไม่ได้เพราะไม่มีคริสตัลพอนะครับ ก็เลย ถ้าคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพราะว่าเราดูคอมเมนต์ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
แล้วกระแสที่ว่าคุณลินดาเป็นมือที่สามนะคะ ไม่เป็นความจริงเลย
เกมนี้เราก็เพิ่งเข้ามาเข้าหรือว่ามาล็อกอินกันอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยจะรู้อะไร วันนี้เราจะมาเล่นล่าสมบัติกันนะครับ เล่นยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าลืมไปแล้วนะครับ รู้แล้วนะรู้แล้วว่า โอเค อันนี้ก็คือหนึ่งแต้มสองแต้มแล้วก็สามแต้มนะครับ โอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว โอเคเราจะต้องเลือกการ์ดด้วยนะครับ ว่าเราจะ โอเคนะครับ นี่นะครับเลือกการ์ดเสร็จแล้วเป็นบราวเนอร์นะครับ นี่ก็เลือกก็เป็นอันนี้แล้วกันมันบอกให้เลือกอันนี้นะครับ ก็ จะตามอะไรมันก็ไปหมดเลยแล้วกัน ซัด ตอนแรกชนะหนึ่งแต้ม ชนะสิชนะสิเก้าบวกหกเอาชนะเราได้เลย หนึ่งแต้มสองแต้มเอาเราแพ้ เราแพ้ เราแพ้ สามแต้ม เราชนะ โอเคชนะเราได้สองใบแล้วก็แพ้ใบหนึ่ง โอเคนะ เราจะได้อะไร ไปดูกันหลังเกมก่อนนี่นะครับได้อันนี้มานะครับคืออะไรเนี่ย โหมดล่าสมบัติทองโอเคนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ